Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกัน ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับอาหารไทย เมื่อพูดถึงอาหารไทยในสายตาของชาวต่างชาติ คนไทยอาจจะคิดว่าต้มยำกุ้งเป็นอาหารไทยที่ฝรั่งรู้จัก และแพร่หลายที่สุดในโลก แต่จริงๆ แล้วยังมีอาหารไทยอีกมากมายหลายชนิดที่ได้รับการยกย่องจนติดอันดับอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก ซึ่งอาจเป็นเพราะเครื่องเทศต่างๆ ที่อยู่ในอาหารไทยนั้นสามารถชูรสชาติของอาหารออกมาได้อย่างมีเอกลักษณ์ และแถมประเทศไทยยังขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีรสชาติอาหารจัดจ้าน และถูกปากอย่างแพร่หลายอีกด้วย โอเคค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันเลยว่าเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เกี่ยวกับอาหารไทยของเรา คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกกล่าวว่า สิ่งแรกที่ฉันกินเมื่อฉันมาถึงประเทศไทยคือส้มตำมันเผ็ดมาก คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านที่สองกล่าวว่า ฉันชอบกินต้มยำกุ้งน้ำข้นสีออกแดงๆมาก มันเผ็ดสะใจดี แถมร้องไห้ด้วยมันตลกดีนะ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าสำหรับฉันแล้วต้องยกให้ส้มตำกับข้าวเหนียวที่มันติดมือ กินกี่ครั้งก็ยังอร่อยเหมือนเดิม คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าสำหรับฉันแล้วฉันว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของไทยเด็ดมาก มีทั้งรสชาติเปรี้ยว เผ็ด เค็มและหวานครบรสจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าส้มตำของไทยเผ็ดมากจริงๆ แต่มันก็อร่อยดีนะ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันเคยกินส้มตำของประเทศไทยกับประเทศลาว และฉันชอบส้มตำไทยมากกว่า เพราะมันให้ความรู้สึกที่เผ็ดร้อนครบรสมากกว่า คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าผัดไทยริมทางก็อร่อยไม่เบานะ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าไข่เจียวน้ำพริกกะปิเคยกินในร้านอาหารเล็กๆ กินกินดูก็อร่อยไม่แพ้ต้มยำกุ้งน้ำข้น คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ามีต้มยำน้ำใสด้วยอร่อยไม่ต่างกันกับน้ำข้นเลย มาไทยกี่ครั้งฉันก็สั่งมันทุกครั้ง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเคยได้ยินว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่จัดจ้านมาก แต่ยังไม่เคยได้ลองกินเลย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันเคยกินผัดหนูนา โอ้ พระเจ้ามันเผ็ดจนน้ำตาไหลจนร้องไห้เลยทีเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมากล่าวว่าอาหารทะเลปิ้งย่างทุกอย่าง ฉันชอบที่น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นพิเศษ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันเป็นคนญี่ปุ่นแต่ชอบกินต้มข่าไก่มาก ต่อมาคอมเมนต์ท่านที่ 14 กล่าวว่าคนฟิลิปปินส์เวลามาไทยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือบะหมี่เกี๊ยว ผัดซีอิ๊วหมูกระทะ แต่ต้องไม่เผ็ดนะ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันเคยไปกินไข่เจียวหมูสับในโรงแรมแห่งหนึ่งในภูเก็ต โอ้ พระเจ้ามันยอดสุดๆเลย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันเป็นคนญี่ปุ่นมาเรียนภาษาที่ไทย ชอบกินลาบ ส้มตำ ข้าวเหนียวไก่ทอดเป็นพิเศษ คอมเมนต์ท่านต่อมาก็ได้มาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าฉันเองก็ชอบกินข้าวเหนียวส้มตำเหมือนกัน มันอร่อยเผ็ดจัดจ้านดีนะ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันเคยได้ยินการพูดถึงอาหารไทยอยู่บ่อยครั้ง ฉันเองก็ยังไม่เคยลองกินมันเลย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอาหารไทยอร่อยแถมคนไทยก็ใจดีอีกด้วย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าได้ยินแบบนี้แล้วฉันจะต้องไปลองอาหารไทยที่ว่ารสชาติเด็ดสุดๆดูบ้างสักครั้งแล้วล่ะ ต่อมาคอมเมนต์ท่านที่ 22 กล่าวว่าฉันเคยได้ยินว่าอาหารไทยดังไกลทั่วโลก มันคงจะอร่อยมากสินะ คอมเมนต์ท่านต่อมาก็ได้มาตอบกลับเมนต์นี้ว่า โอ้ มันแน่นอนอยู่แล้ว ฉันคนหนึ่งที่ไปไทยเมื่อไหร่จะต้องจัดมันทุกเมนูที่ว่าเด็ดของเขาจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันเองเป็นคนเกาหลี ได้มาลองกินหมูกระทะไทย โอ้ พระเจ้า มันอร่อยกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก แต่เครื่องเคียงของเขาก็ต่างจากเกาหลีอยู่เหมือนกัน และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายได้กล่าวเอาไว้ว่า ที่สุดของคำว่าอาหารต้องยกให้อาหารไทยเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่ชาวต่างชาติได้พูดถึงอาหารไทย ซึ่งคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และแสดงให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติที่มีให้กับไทยเรา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ